เนี่ย ก็ขอกล้อง จากกล้องไปจากผู้บัญชาการสอบสวนกลางไป4ตัวแต่โดยติดก็สามารถ identify ตัวคนร้ายที่จับภาพ face recognize เข้ามาเนี่ยสามารถจับกลุ่มได้ให้มันก็ช่วยได้เยอะเพราะฐานข้อมูลของกล้องก็ทำไว้ดี นะครับอันนี้ก็ลองดูว่า ไปติดตั้งในแหล่งท่องเที่ยวหรือที่ด่านเนี่ยพอเห็นหน้าปั๊บมันจะ alert แล้วก็ 95% ภาพมันจะ alert ได้เนี่ยมันสามารถ ประมวลข้อมูลออกมาว่า ผู้ต้องสงสัย by face เนี่ยเกิน 95% มันจะ alert ให้เราเลยเรา ไม่ต้องไปเดินตามอ่ะคือกล้องมันนั่นแหละเราก็เข้าแอดก่อนครับนะเราขอไปติดตั้งที่พัทยา4ตัวจับได้ นะครับคนร้ายที่ผู้ต้องสงสัยแล้วก็มีพวกมีหมายพวกอะไรพวกนี้ทุกคนการสกัดกั้นการขนยาเสพติด แต่ตรงนี้คือด่านหน้าอันไหนที่เราช่วยได้ก็ช่วยเวลาเราไปดูงานต่างประเทศก็จะเห็นเครื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่มันเหมาะกับบ้านเรา แล้วอยากให้คนใช้เนี่ยเป็นคนซื้อ นะครับคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อไม่เอาจะให้ top up ขึ้นมา จะไม่ top down ลงไป นะครับอยากก็ได้อะไรก็ให้ top up ขึ้นมาแล้วเห็นตรงไหนเราไปเห็นเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนกล้องทำ เหมือนท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางที่ทำ Big Data ไว้ที่ปอห้องตรงนั้นน่ะดีก็ sync ข้อมูลเข้าไปได้